Comes to you.
สวัสดีน้องๆทุกคนนะ วันนี้เจอกับพี่อีกแล้ว แต่งหน้าเป็นลุคสไตล์แบบเป็นเอ่อ reference ให้ใครหลายๆคนในการแต่งแฟนซีนะ เอาเป็นว่าลุคอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันดับแรกนะเราจะต้องหาสกอตเทปแบบนี้เป็นเทปกาวอย่างนี้เนาะเพื่อจะมาติดหน้า แบ่งเขต แปลนระหว่างซีกหน้าสองซีกหน้าเนาะเพราะว่าที่ใช้สกอตเทปแบบนี้เพราะว่าเวลามันลอกออกมันจะไม่เจ็บเดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะเวลาติดเสร็จเป็นยังไง ติดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะน้องๆ เก็บรายละเอียดแบ่งซีกนี้กับซีกนี้ให้เรียบร้อยเนาะจากนั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเราจะทำอะไรต่อต่อไปจะเป็นการลงสีเนาะพี่จะลงให้ดูว่าเป็นยังไงโอเคไปดูกันเลย สีวันนี้ที่พี่จะใช้นะคะจะเป็นสี paint สี paint หน้านะตัวนี้เป็นสีที่แบบว่าใช้ paint หน้าได้ไม่อันตรายเนาะสามารถเอามาขีดเขียนหน้าได้เลยอันนี้ ลำดับต่อไปนะคะพี่จะใช้เป็นแป้งเบอร์โปร่งแสงนะก็คือแป้งตัวนี้ เป็นแป้ง โอ ดี บี โอ นะสำหรับลงบริเวณทั่วใบหน้าตรงที่พี่แบ่งไว้ตรงนี้บริเวณช่วงนี้นะให้ทั่วเลยนะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันเลย ลงแป้งให้ทั่วบริเวณผิวหน้านะ
ลงแบบเยอะเพื่อให้สีที่เราจะลงไปมันเกาะติดหน้ามากขึ้น โอเคเดี๋ยว
พอทั่วบริเวณใบหน้าที่เรา ตั้งไว้นะเราก็เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะ ก่อนที่เราจะไปลงสีกัน โอเคเดี๋ยวเราไปดูลำดับต่อไปกันเลยดีกว่า จากนั้นพี่จะใช้สีเขียวอันนี้ ลงบริเวณรอบแรกก่อนนะเดี๋ยวน้องๆคอยดูนะว่าลงยังไงเดี๋ยวพี่จะใช้สีเขียวเนี้ยลงบริเวณกรอบ กรอบหน้าให้หมดก่อนเนาะเดี๋ยวมาดูกัน เมื่อกี้พี่ลืมใส่คอนแทคเลนส์นะแต่ตอนนี้ก็แอบไปใส่มาแล้วนะใส่ข้างเดียว จากนั้นพอเราได้แบบกรอบหน้าที่เราแบบต้องการแล้วเดี๋ยวเรามาลงสีเขียวกันเลย เขียวแรกเป็นเขียวนี้เนาะจะลงเขียวนี้ก่อน พอเราลงสีเขียวบริเวณหน้าเราเรียบร้อยแล้วนะสิ่งที่เราต้องลงต่อไปคือสีเหลืองเลยเดี๋ยวเราจะใช้สีเหลืองอันนี้ ในการลงบริเวณกรอบหน้าต่อไปนะจิ้มเลยจ้ะ สีเขียวบ้างสีสีเหลืองบ้างปะปนกันไปนะ เกลี่ยละเอีย นะเพราะว่าลายที่เราจะทำอ่ะคือแบบลายแบบ จะต้องแบบ
ละเอียดมากถ้าดูละเอียดมากมันจะดูแบบบรรจงไปอ่ะ เราก็ไปเรื่อยๆ เนี่ย เดี๋ยวมัน
ลำดับต่อไปนะคะน้องๆพี่จะใช้เป็นตัวสีนี้เลยค่ะเป็นสีเขียวเข้มเนาะในการลงเก็บบริเวณกรอบหน้าอีกรอบหนึ่งเพื่อไล่ระดับสีเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลย
ลงต่อเลย
จากนั้นก็เก็บรายละเอียดที่เหลือนะ ให้มันแบบว่า เป็นหมีงู อันนี้เป็นสีที่แบบว่าใช้ได้นะกับหน้า ลำดับต่อไปนะพี่จะเอาอายแชโดว์สีดำในการลงทำเป็นเกล็ดงูเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาทำกันหลายๆที่เลย พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะพี่จะใช้อายไลเนอร์เอ้ยอายแชโดว์สีขาว ในการลงทำให้มันเกล็ดมันเงาอ่ะ
ให้เกล็ดมันดูเงา ดูซอฟแบบไม่ไม่ดูเด่นเกินไปอ่ะเออ ทำให้มันดูเงาแบบเงาอ่ะ นี่เสร็จแล้ว
จากนั้นนะพี่ก็จะมากรีดอายไลเนอร์เพิ่มเพิ่มหางตาให้ดูเฉี่ยวขึ้นไปนะเดี๋ยวเราพี่กรีดเสร็จแล้วเรามาดูกัน กรีดเรื่อยๆนะกรีด
ให้ลงมาถึงขอบตาล่างนะ แล้วก็เราจะได้ลุคยังไงกรีดอายไลเนอร์พอจากนั้นก็
ปากกันปากของน้อง ปากของน้องจะใช้เป็นสีดำให้หมด ใช้เป็นสีเพนสีดำ
พอเรากรีดลงปากจะเป็นแบบเงาแบบนี้แล้ว จากนั้น
ก็ใช้สีดำเหมือนเดิมในการลงรายละเอียด จมูกงู เดี๋ยวมาลงกันทั้งสองข้างเลย ก็คือเพ้นจมูกต่อไปอ่ะ ตรงนี้ถ้ามันแห้งเราก็เติมได้นะ ขั้นตอนตรงนี้คือต้องใจเย็นๆนะ โอเคเดี๋ยวลงไปก็มาเก็บรายละเอียดกรอบหน้ากันลอกสติกเกอร์นี้ออกเนาะ พอพี่ลอกสติกเกอร์เสร็จเนาะมันก็จะเป็นอย่างนี้จากนั้นพี่ก็เอาดินดินวิทยาศาสตร์อะค่ะมาปั้นเป็นเขี้ยวแล้วก็ลงด้วยสีขาวปิดตรงนี้เดี๋ยวเรามาจากนั้นมันก็จะได้จากนั้นมันก็จะได้แบบนี้เนาะมีเขี้ยวนิดนึงเพราะเราแต่งข้างเดียว ต่อไปเราก็มาเก็บรายละเอียดกรอบหน้าของนี้กันเลยไปดูกัน ลำดับต่อไปนะคะพี่จะใช้เป็นตัวรองพื้นที่เหมาะกับสีผิวนะอย่าให้ขาวเกินไปนะ Maybelline Fit Me ตัวนี้นะคะในการเก็บรายละเอียดขอบหน้าบริเวณนี้ให้มัน smooth ไปกับผิวเราเนาะเดี๋ยวเรามาดูกัน
เก็บไปทีละนิดนะอย่าอย่าอย่ารีบนะเข้าใจแล้ว เพื่อจะประสานระหว่างสีกับ สีกับผิวเราให้มันมัน smooth กันอย่าให้มันโดดเกินไปนะ เดี๋ยวเก็บเสร็จแล้วเรามาดูกันพยายามเก็บเรื่อยๆนะเก็บรายละเอียดเรื่อยๆแล้วมาฝั่งนี้เนาะ
จากนั้นบริเวณหน้าที่เหลือเราก็จะใช้แป้งตัวนี้ในการเก็บรายละเอียดหน้านะแต่งแบบว่าธรรมชาติที่สุดเนาะเดี๋ยวทำให้ดู เก็บไปเลยรายละเอียดหน้าที่เหลือ แต่งให้เป็นแบบว่ารายละเอียดแบบ คนแบบเป็นคนที่สุดเออ พอเราลงพอเราลงแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาปัดคิ้วปัดคิ้วเป็นแบบว่าทรงแบบธรรมชาติที่สุด อืม แค่นี้ จากนั้นก็มาลงตาแล้วก็แต่งฝั่งนี้ให้เสร็จ สีตาพี่จะใช้เป็นสีแบบออกชมพูนูดๆอย่างนี้นะคะเพราะมันจะดูแบบ ธรรมชาติแล้วก็ดูแบบ ให้ดูแบบว่าธรรมชาติที่สุด เป็นนางจากนั้นก็ปัดแก้มเนาะ
พอปัดแก้มเสร็จเนาะก็จะได้ลุคแบบนี้เลย เป็นการเพ้นหน้าเนาะเป็นงูเขียว สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากแต่งตามก็แต่งได้เลยนะ โอเค เสร็จแล้วจ้า